สวัสดีครับ สำหรับหัวข้อนี้คือแนวทางการบริหารงานก่อสร้างในยุค 4.0 และ New Normal ซึ่งการบริหารงานก่อสร้างเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้โครงการก่อสร้างเนี่ยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐ หรือว่าของภาคเอกชน ที่ผ่านมาเนี่ยการบริหารงานก่อสร้างเป็นงานที่ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ในการที่จะทำให้โครงการก่อสร้างเนี่ยสามารถดำเนินการไปได้จนประสบความสำเร็จ แต่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน โครงการก่อสร้างต่างๆเนี่ยเราก็จะถูกความท้าทายใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆ ที่เราเรียกกันว่าในยุค 4.0 นะครับรวมทั้งเรื่องของสถานการณ์โรคระบาด ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่จบสิ้นก็คือเรื่องของโรคโควิด -19 นะครับดังนั้นเนี่ย ทำไมเราจึงต้องมีการบริหารงานก่อสร้างนะครับ โครงการก่อสร้างต่างๆเนี่ย มีการกำหนดเรื่องของเวลาแล้วเสร็จเอาไว้ที่แน่นอน รวมทั้งเรื่องของการตั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายไว้ แล้วก็การกำหนดเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานต่างๆ เรื่องของคุณภาพงาน ดังนั้นเนี่ยโครงการก่อสร้างต่างๆเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเรื่องของหลัก แล้วก็วิธีในการที่จะบริหารงานก่อสร้าง ให้เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่มี ข้อขัดแย้งใดๆนะครับ ดังนั้นเราลองมาดูนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีการบริหารเนี่ยมีอะไรบ้าง สิ่งแรกเนี่ยก็คือเรื่องของทรัพยากรนะครับ โดยเฉพาะที่มีอยู่อย่างจำกัด เราคงเคยได้ยินหรือคุ้นกันดีว่าเราก็จะมีเรื่องของ คนนะครับ เรื่องของเงิน วัสดุแล้วก็เครื่องจักร หรือบางทีเราเรียกกันว่า 4M ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องของโครงการก่อสร้าง เราอาจจะต้องมีการเตรียมเรื่องของงบประมาณนะครับ ในการที่จะหาเรื่องของ แรงงานต่างๆ เรื่องของวิศวกรสถาปนิกต่างๆ ในโครงการ หรือว่ามีการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะเอามาใช้ในโครงการก่อสร้าง รวมทั้งเรื่องของเครื่องจักรนะครับ ในการที่จะเอามาใช้สำหรับการทำให้โครงการก่อสร้างเนี่ยดำเนินไปได้ อันต่อมาก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ก็จะถูกเข้ามาเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้อาจจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการที่เรามีเรื่องของการที่จะทำเรื่องของโครงการเนี่ยก่อสร้างเนี่ย เราอาจจะต้องมีการใช้เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ อันนี้อาจจะกล่าวถึงเรื่องของ BIM นะครับ ซึ่งก็มีการพัฒนาให้รองรับเรื่องของการทำงานที่ไม่ได้อยู่แค่เรื่องของ2มิติละนะครับ เราก็จะไปที่3มิติ ซึ่งจะทำให้การทำงานเนี่ยสามารถที่จะดำเนินไปได้ราบรื่นนะครับ หน้างานไม่ขัดแย้งกันนะครับ เราใช้เรื่องของ 3D เข้ามาในการที่จะช่วยเรื่องของการ ทำแบบ ของระบบงานต่างๆเพื่อไม่ให้มันขัดแย้งกันหรือว่าจะเป็น 4D นะครับก็คือการพัฒนาเรื่องของแผนงานนะครับให้สามารถที่จะเอาไปใช้ในการที่จะควบคุมเรื่องของการทำงานต่างๆให้สำเร็จได้ตามกำหนดเวลาหรือว่าจะเป็นเรื่องของ 5D นะครับการทำให้โครงการเนี่ยสามารถควบคุมงบประมาณได้นะครับแล้วก็ไปถึงเรื่องของ 6D ก็คือเรื่องของการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยเอามาใช้ในเรื่องของการที่จะ บริหารจัดการอาคารนะครับเมื่ออาคารแล้วเสร็จ นะครับต่อมาก็คือเรื่องของความเสี่ยงนะครับอันนี้ก็แน่นอนเรากำลังพบอยู่ในปัจจุบันเลยนะครับเรื่องของความเสี่ยงเรื่องโรคระบาดนะครับซึ่งเราก็อาจจะมีมาตรการต่างๆในการที่จะทำให้โครงการของเราเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นมาตรการหนึ่งหรือว่าลดความเสี่ยง หรือว่าจะเป็นการถ่ายโอนความเสี่ยงอาจจะเป็นที่เรื่องของประกันภัยอะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะยอมรับความเสี่ยงก็คืออันนี้ต้องมาบริหารจัดการความเสี่ยงละนะครับเราจะ ใช้เทคนิควิธีอะไรในการที่จะทำให้ความเสี่ยงมันลดลงนะครับเราก็คงต้องทำงานต่อไปนะครับคงไม่สามารถหยุดทำงานได้ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องของสิ่งที่เราต้องบริหารก็คือเรื่องความปลอดภัยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย หลายๆโครงการเนี่ยบางทีละเลยนะครับหรือไม่ได้ให้ความสำคัญเนี่ยจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับเราไม่ได้ใช้หลักเรื่องของ safety first นะครับเรามักจะไปเน้นเรื่องของการทำงานหน้างานต่างๆเพื่อให้งานสำเร็จลงได้นะครับโดยไม่ได้ไปคำนึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับหรือที่เรียกว่าปลอดภัยเอาไว้ทำทีหลังนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอันนี้ต้องบอกว่าโครงการก่อสร้างเนี่ยสำคัญมากเรื่องของความปลอดภัยอยากให้ทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความตระหนักให้มากนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกคนบริหารงานก่อสร้างในส่วนอื่นๆไปนะครับแต่ว่ามาติดเรื่องของการ ไม่ปลอดภัยหรือว่ามีอุบัติเหตุเนี่ยก็จะทำให้งานก่อสร้างสามารถที่จะหยุดหรือว่าไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ทีนี้เรามาดูนะครับแนวทางในการบริหารงานก่อสร้างให้มันประสบความสำเร็จเนี่ย หลักนะครับทั่วๆไปเนี่ยก็มักจะมี3ส่วนก่อนนะครับก็คือส่วนแรกก็คือเรื่องของ time ก็คือการบริหารเรื่องของเวลา อันนี้ต้องอาศัยการที่เราจะต้องมีการวางแผนนะครับต้องมีการ กำหนดเรื่องของงานต่างๆว่า มีงานอะไรบ้างที่อยู่ในโครงการไม่ว่าจะเป็นงานสถาปัตย์งานโครงสร้างงานระบบนะครับแล้วก็ต้องมีการกำหนดเรื่องของเวลาในแต่ละงานย่อยๆนะครับความสัมพันธ์ของงานต่างๆลำดับก่อนหลังซึ่งรวมกันก็จะกลายเป็นแผนงานในการที่จะเอามาใช้ในการที่จะ บริหารเรื่องของเวลา ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นส่วนเรื่องของ cost นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนล่ะนะครับ ต้นทุนในโครงการเนี่ยอันนี้สำคัญมาก บางโครงการเนี่ยไม่ได้บริหารต้นทุนให้ดีเนี่ยก็มักจะพบว่ามีงบประมาณที่ต้องใช้บานปลายไปนะครับ อาจจะใช้เงินไปเกินหลายหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็อาจจะทำให้โครงการเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องการเงินได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาบริหารจากเรื่องของต้นทุนให้ดีว่า เรามีต้นทุนอยู่เท่าไหร่ เราจะต้องบริหารแต่ละรายการนะครับ วัสดุต่างๆ ค่าแรงงานนะครับ หรือว่าค่าดำเนินการต่างๆ ให้อยู่ในงบประมาณที่เราวางไว้ อันที่ 3 ก็คือเรื่อง quality นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ในอดีตเนี่ยการทำงานก่อสร้างเนี่ยก็ มีคุณภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ในปัจจุบันเราอาจจะพบว่าฝีมือแรงงานเนี่ยค่อนข้างจะ ต้องมีการทำงานซ้ำต้องมีการแก้งาน ต้องมีการทำใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ คุณภาพงานไม่ค่อยได้มาตรฐานนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราก็ต้องมีการเข้มงวดดูแลให้การทำงานเนี่ยมีคุณภาพนะซึ่งอาจจะทำให้เราหลีกไปใช้เรื่องของระบบสำเร็จรูปนะครับ อันนี้มันก็เลยทำให้ คุณภาพงานมันก็จะดีขึ้น สำหรับส่วนต่อไปนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของ safety นะครับ การที่เราต้องมีการบริหารความปลอดภัยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้โครงการประสบความสำเร็จนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าการบริหารความปลอดภัยเนี่ยก็จะทำให้โครงการเนี่ยมันดำเนินไปด้วยความราบรื่นนะครับ เพราะว่าเราจะไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ๆนะครับ มีก็อาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อม อันนี้ก็พูดง่ายก็คือเรื่องของข้างเคียงนะครับ หลายโครงการก็อาจจะไปละเลยในเรื่องของข้างเคียงเพื่อนบ้านนะครับ ที่อยู่ติดกับโครงการเรานะครับ อาจจะไม่ได้ไประมัดระวังเรื่องของ มลภาวะต่างๆ เรื่องฝุ่นเรื่องเสียงนะครับ หรือเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากการทำงาน อาจจะเป็นเรื่องจากเสาเข็มเรื่องของ การขุดดินลึกอะไรต่างๆ อันนี้ก็อาจจะไปกระทบข้างเคียงทำให้เกิดปัญหากับข้างเคียงไปร้องเรียนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้นะครับ อันนี้ก็จะทำให้โครงการเราสะดุด อย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของความเสี่ยงนะครับ หรือบางทีเรียกว่า risk นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้โครงการประสบความสำเร็จได้นะครับ โครงการก่อสร้างแน่นอนมันมีความเสี่ยงเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงเรื่องของจากตัวงานเองนะครับ ความเสี่ยงเรื่องของทางการเงินนะครับ ความเสี่ยงเรื่องของ การขาดแคลนแรงงาน ความเสี่ยงเรื่องของสภาพต่างๆ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เช่น ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็อาจยังมีเรื่องของโรคระบาดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงตัวหนึ่ง ซึ่งจะต้องมีการบริหารจัดการให้มันสามารถที่จะดำเนินงานโครงการต่างๆต่อไปได้ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ ในการที่จะ บริหารงานก่อสร้างให้สำเร็จได้นะครับหลักๆก็จะเป็น time cost quality นะครับแต่ส่วนที่มันจะทำให้โครงการเนี่ยยิ่งจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ติดขัดใดๆก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งหลักๆในการที่จะบริหารโครงการก่อสร้างต่างๆให้ประสบความสำเร็จทีนี้มาดูนะครับว่าเป้าหมายเนี่ย ที่โครงการต่างๆเนี่ยต้องการนะครับกับความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับในโครงการต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องการเรื่องของงานที่เรียกว่าง่ายๆนะครับว่าถูกแล้วก็เร็วแล้วก็ดีนะครับการที่งานราคาถูกนะครับแล้วก็มีความรวดเร็วนะครับแล้วก็งานมีคุณภาพดีเนี่ยอันนี้ทุกโครงการเนี่ยต้องการ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยการที่งานราคาถูกนะครับแล้วก็ดีเนี่ยบางทีมันก็อาจจะ ทำให้เรื่องของงานเนี่ยมันอาจจะล่าช้านะครับหรือว่างานที่ทำเร็วๆนะครับแล้วก็งานก็ยังมีคุณภาพดีเนี่ยเราอาจจะพบว่าเราต้องเสียเงินเพิ่มนะครับเช่นอาจจะ ต้องมีการทำงานล่วงเวลานะครับต้องมีการหาคนเข้ามาเพิ่มนะครับหรือบางครั้งการที่เราอยากจะให้งานราคาถูกๆนะครับแล้วก็ทำเร็วๆอันนั้นอาจจะพบว่ามันก็อาจจะได้งานที่คุณภาพไม่ดีนะครับดังนั้นการที่เราจะทำให้งานเนี่ยมันออกมาในราคาที่มันเหมาะสมนะครับยุติธรรมทั้งฝ่าย ผู้ว่าจ้างแล้วก็ฝ่ายทางผู้รับจ้างก็คือผู้รับเหมาเนี่ยนะครับ รวมทั้งเรื่องของการที่จะทำงานให้เสร็จได้ตามแผนงานและงานมีคุณภาพดีเนี่ยจึงต้องอาศัยการบริหารงานก่อสร้างนะครับตามแนวทางที่ว่านะครับ ทีนี้ เราก็จำเป็นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ สภาพการที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ตอนนี้เราทุกคนคงพบกับเรื่องของ โรคระบาดนะครับก็คือโควิด -19 นะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยก็ระมัดระวังนะครับแล้วก็ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้นะครับก็คิดว่า ทุกคนก็คงจะมีหลักมีแนวทางนะครับแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติตนนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตนะครับแล้วก็มีหลักในการที่จะทำงานให้โครงการก่อสร้างของเรานั้นเนี่ยประสบความสำเร็จได้ต่อไป สวัสดีครับ